ตอนนี้เป็นน้ำอยู่ห้วยทาอยู่บ้านผักบุ้งนะคะพี่ๆน้ำเยอะมากค่ะเนี่ยเดี๋ยวหนูพาไปดูฝายบ้านพะแนงนะคะ นี่ทุกคนดู โอ้ น้ำคือแบบ ขึ้นมาเยอะค่ะแต่ว่าฝายบ้านพะแนงเขาบอกว่าปิ่มสะพานเลยเขินว่าปิ่มอยู่ภาษากลาง
โม
จุสะพานค่ะทุกคนเดี๋ยวพามาเบิงนี่มันย่ามน้ำไม่ขืนมันจะสอแสแถวนี้เลยนะคะพี่ๆ ตอนนี้คือบ้านผักบุ้งไปบ้านคูบเนาะ
คืนนี้ใคร ใครกินได้แห้งไอ้ท่วมเลยนี่
แม่จะขึ้นแห้งๆจะถ่วมฟังนี่ด้วยค่ะพี่ๆ เดี๋ยวหนูจะพาไปดูฝายบ้านพะแนงนะคะ เขาบอกว่าน้ำเยอะมากเดี๋ยวพาไปดูถ้าตกมาอีกมีโอกาสที่จะท่วมนะคะเดี๋ยวพาไปดูเด้อ วันนี้หนูพามาดูสถานการณ์น้ำนะคะทุกคนพ่อก็มาขาไม่ผุนเลยเหรอห้องคอยโง่ลงมายางมาก
เอาไว้จอดไปพอดี อ่า
นี่คือพวกน้ำเยอะมากๆนะคะพี่ๆใส่เบรกมือเลยเด้อ นี่ค่ะ หนูพาไปดูนะทุกคนเดี๋ยวหนูลงก่อน แป๊บนึงนะคะลงรถแป๊บนึงนี่ค่ะพี่ๆเขามานี่นะ เดี๋ยวหนูเปิดเสียงแล้วกัน
เฮ้ยผมเป็นยังไงไว้
ใส่ยังไงใส่กุ้งบ่ ใส่ยังใส่กุ้ง
ใส่กุ้งใส่กุ้ง
โอ้ โหน้ำไหลจนท่วมมานี่เบิดเลยเนาะ น้ำเยอะมากๆไผ่ละพายเรืออยู่พุ่น
ดูปี้
โอ้มาใส่หม่อง โอ้ทุกคนน้ำเกือบปิ่มนะคะเดี๋ยวหนูให้เบิง อันนี้สถานการณ์ฝายบ้านพะแนงนะคะพี่ๆนี่ทุกคน และอีกแค่หน่อยเดียวกับสิปิมแล้วนี้เขาปักธงแดงนะคะว่าน้ำเยอะมากๆถ้าสมมติว่าฝนตกมาอีกนะคะพี่ๆอาจจะปิมขามเลยแต่ว่าเพราะว่าน้ำมันจะขามมาจากฝั่งพุ่นแหละนี่มันจะมีน้ำข้ามมานะคะพี่ๆแต่เมื่อนี้พวกอายเพิ่นใส่เบ็ดบ่เห็นมาทุกเทื่อเพิ่นสิมาซิดเบ็ดอยู่นี่ นะคะ กุ้งกุ้งมันมาใส่กุ้ง นี่ค่ะทุกคนน้ำหลายแห้ง ฝายนี่เพิ่นไม่ได้เปิดตลอดเด้อค่ะเพราะว่ามันเปิดอยู่แล้วประตูมันพัง อืม พ่อยน่าจะบอกเป่าเสื้อสีชมพู
บนเรือดอกเป๋าอ่ะก็ไปอยู่นี่
นั่นนั่นมันอีดีนั่น <laughs> เนี่ยค่ะพี่พี่ โอ้ยน้ำหลายแห้ง อันนั้นอันนั้นน่าจะร้านนู้นผลเสือสีชมพูทุกคนเบิ่งเด้อ พูนบอกน้อยๆพุ่นซุ่มบ่ค่อยเห็น วิวดีมากเลยค่ะฝายบ้านพะแนงวันนี้นะคะแต่ว่า น้ำเยอะมาก นู่นระยาน เนี่ยทุกคน เดี๋ยวหนูสิหารูปด้วยค่ะแต่ก่อนที่น้ำบ่ทันเต็มอ่ะคือจะเป็นแบบเป็นลานหญ้าไปเลยแต่ว่าตอนนี้คือน้ำหลายแห้งนะคะวันนี้อืม นี่นี่อายเพิ่นกำลังใส่ด้วยค่ะนี่เด้อ อายเพิ่นกำลังใส่ เอาแล้วมันสิเขามาไหนพ่อย
เอามากันดีด้วยมันก็เพื่อเขาไปเนาะ
อ๋อมันจะเพื่อเขาไปมันสิรุดเขาไปแม่นเนาะ
จ้า ยังขึ้นมา
แมนมันสิมานี่ข้างๆเนาะมันมาคือถ้าเฮาตอนน้ำมันไหลตอนนั้นเฮาไปใส่นั่นล่ะ นี่ มากับคุณปู่ของเราจอดอยู่ตรงนี้นะคะ คุณปู่จอดอยู่ตรงนั้น อืม คุณค่ะพอมาเลี้ยงควายอยู่พุ่นอันนี้เป็นธงแดงนะคะ ปักธงแดงเลยนะคะพี่ๆนี่ เดี๋ยวทามีเวลานึงจะพาไปเบิ่งหม่องที่น้ำมันไหลนะคะพี่ๆเนี่ยมองทางทางยางเขาไปหันนะมันจะมีน้ำไหลผ่านมาเลยนะคะพี่ น้ำไหลสะผ่านมาเลยเด้อ นี่พี่เขาใส่กุ้งนะคะ พอดีมาดู
สายสวน
มาเห็นพอดีอายมาใส่กุ้งพอดีเลย
นี่เรามวยร่องเข้าไปเนี่ย
อืม โอ้ทุกคนวิวดีมากโอ้วิวงามค่ะ เนี่ยค่ะสถานการณ์น้ำบ้านพะแนงของเรานะจ๊ะ น้ำเยอะมากๆเลยค่ะ โอ้ยเบิ่งทุกคนเบิ่ง
โอ้ยใส่เบิดหมดเลย
ไหลว่าสัน
สองอันของสอง
อืม น้ำไหลแต่หยานให้มึงน้ำมันหลุดหลุดหลุดทุกคนมึง ไหลแบบนี้เลย ส่วน
ไปมวยรอบ
มีสิบประตูค่ะน้ำเยอะมาก วิวดีมากค่ะวันนี้มึงพระอาทิตย์กำลังตก พระอาทิตย์กำลังตกนะจ๊ะอุ้ยคุณ น้ำกระไหลทั้งผุนเพิ่นกะเลี้ยงควายอยู่ทั้งผุนนะคะบริเวณเดินทั้งผุน อืม เปล่าขี้ขามไปแน่ <laughs> น้ำเยอะมาก
นี่ไม่ต้องเห็นไปเหี่ยวนี่แหละ
อืม เนี่ยทุกคนตอนนี้กำลังขี่รถขามฝายมา โอ้เขามาลากกุ้งกันค่ะทุกคน เดี๋ยวประเทศยังคือมีโอกาสมาเบิง มาลักเบิงของเพิ่น ไป
ต้องเปิดนี้
อ่า ทุกหมองเขาปักธงแดงนะคะอยู่หันกับปักอยู่ข้างหน้ากับปักคือกัน
อัน
ปักธงแดงเพราะว่าน้ำมันเยอะมากนะคะต้องระวังนี่
เป้าไม่เห็นหยังมือดิ บอกเขาบ้างเอาไม่เห็นหยัง
มาตกเบ็ด
วันนี้เธอมาเฮ็ดหยัง
มาตกเบ็ด
เธอมาเลี้ยงควายค่ะใช้แต่ควายมึง
เออ
มาเลี้ยงควายนะจ๊ะควายกระป๋องกระแปง
พูด
มาเบิ่งธุรกิจบ่
อืม
ธุรกิจเงินล้าน
ควาย หาตัวลอยด้วยค่ะ ห้าตัวร้อยห้าตัวร้อย อืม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  นี่ค่ะเพิ่นก็จะเอาควายมาปล่อยนะคะอ้วนอัวกันอยู่นี่แหละทุกคน
เนี่ยควายเฮาแถวๆนี่แหละ
นี่ ใส่ละเปาควายควายอะไรที่บ่มีเข้าเหรอของเฮา
ใช่ไหม
อืม
นี่แม่นี่นี่ของเฮาบ่เลย
เออ
ซุ่มนี่
นี่ค่ะ ควายกระป๋องควายกระแป๋งนะคะคุณ
แล้วนี่ ผู้ไอ้พ่อยี่บุ้มเสียง
นี่ของพญาบุ๋มอ้วน
อืม
พ่อยี่บุ้มของเสียงไงเฮาเพราะว่ากล้วยกล้วยกล้วยต้นใหญ่เฮา
ประมาณนี้นะ